นี่คือใบก้ามปู อันนี้อันใหม่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่มันไม่ได้มาก นี่ แล้วแบบนี้ที่มากแล้ว ที่ป้าอ้อยทำคลิปสั้นเคยให้ดูนี่คือที่มากแล้ว นี่ให้ป้าจ๊ะ ซี่จะแตกต่างกันเลย อันนี้เรากลับกองกลับครั้งที่สามแล้ว ยังไม่ได้เดือนนะจ๊ะ เดือนสิ้นเดือนเนี่ยป้าอ้อยก็จะเอามาใช้แล้วแหละ นี่เห็นไหม เอามาให้ดู ความแตกต่างของใบก้ามปูที่มักกับไม่มักนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาค่ายนี่เห็นไหมที่ไม่มักเนี่ย อันนู้นมัก อ่าเรามาค่ายข้องกันนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ป้านาอาเหมือนเดิมเนาะ โอ้โห ยุ่ง เตรียมข้องไงจ๊ะ จะไว้เจ้าเนาะ วันนี้ก็ป้าอ้อยก็จะมีโปร จัดโปร โปรวันตรุษจีน ราคากระทั่งละเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ พี่ป้านาอาจ้าเจ็ดสิบบาท เป็นบอนซี่ที่ เป็นชิ้นผ้าของป้าอ้อยนี่แหละ แล้วก็เป็นชิ้นที่มันมีหัว แล้วมันก็โผล่มานี่แหละป้าอ้อยก็เอามาแบ่งปันเนาะ แต่จะเป็นกระทั่งละเจ็ดสิบบาท เริ่มทยอยค่ายได้แล้ว ช่วงนี้ป้าอ้อยก็จะ จะไม่ได้มาค่ายทุกวันนะจ๊ะ แต่ก็ยังอยู่ยังให้ไปไหน เพราะว่าป้าอ้อยก็หล่อต้นไม้ของป้าอ้อยโตนั่นแหละป้าอ้อยก็ทำไปเรื่อย แล้วป้าอ้อยก็ไปกวาดใบก้ามปูไงช่วงนี้ แล้วป้าอ้อยก็ทำงาน ทำงานฝีมือ <laughs> เย็บกระเป๋าตังเย็บกระเป๋าอะไรค่ายนี่แหละ เดี๋ยวก็อาจจะมาลง YouTube ค่ายเนาะ เมื่อตะก้อนนู่นแหละปีแรกๆที่ป้าอ้อยก็เคยมาค่ายนั่นแหละ ประมาณนั้น เอาเป็นรายได้นั่นแหละ ยังไงเพื่อนๆก็ เอ่ออย่าเบื่อนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากฝากติดตามผลงานของป้าอ้อยด้วยเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็อาจจะเอามาลง เพราะตอนนี้ยังทำอยู่ เพราะว่าช่วงบอลช่วงบอลมันไม่ช่วยอ่ะ เราป้าอ้อยก็ไม่อยากค่ายไง เพราะถ้ามันไม่ช่วยมันช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องหารายได้พิเศษ ประมาณนั้นนะจ๊ะ แต่วันนี้มีมันเริ่มโตแล้วก็เลยเอามาแบ่งปัน อ่ากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาเริ่มจากกระถางที่หนึ่งเลย อันนี้มีนามว่า อะไรนะ ลาหูอมจันทร์นี่ลาหูอมจันทร์ของป้าอ้อยนี่ให้ป้าจ๊ะนี่ มีหู้เลยนะ นี่แก้มามีหู้เลยนะจ๊ะพอโผล่มาก็แบบนี้เลยนี่ให้ดู แล้วนี่ดูนะให้ป้าจ๊ะลาหูอมจันทร์เจ็ดสิบบาทจ้าลาหูอมจันทร์ ต้นที่หนึ่ง อันนี้จะอยู่กระถางห้านิ้วหกนิ้วนะจ๊ะเมื่อกระถางที่พี่ป้านาอาหลับไปนั่นแหละป้าอ้อยไม่ได้มีกระถางซี่เออเออใช่ไม่ใช่มีกระถางซี่นะจ๊ะราคาเจ็ดสิบเนี่ยก็คือกระถางใหญ่เลยอันนี้คุ้นเมืองคุ้นเมืองนี้ไม่ใช่ชิ้นผ้านะ เป็นบอลที่หัวมันยุบไปแล้วก็โผล่ขึ้นมาเนาะนี่โอซี่ซ้วยเลยแล้วก็ลังแทงรอดไหมด้วย คุ้นเมืองก็เจ็ดสิบบาทบอลเก้านะจ๊ะคุ้นเมือง วันนั้นมีนายเมืองมีคนรับแล้วเออป้าอ้อยจะบอกว่ารอบนี้ป้าอ้อยจะส่งให้วันพฤหัสนะจ๊ะ ใครที่สั่งมาแล้วโอนมาแล้วก็รอวันพฤหัสเนาะส่งพร้อมกันเพราะว่าช่วงไหว้เจ้าอะไรเนี่ยป้าอ้อยก็ไม่ได้ส่งหรอกจ้ะยังยุ่งอยู่ขอโทษจริงๆเนาะแต่ก็มีอยู่ซ่องคนสามคนเองไม่เป็นไรเนาะ คุ้นเมืองคุ้นเมืองนี่บอนซ้วยนะคุ้นเมืองกับนายเมืองคนละย่างกันนะจ๊ะ อันนี้คุ้นเมืองเจ็ดสิบบาทจ้าคุ้นเมืองนี่กัตซี่มาช่วยๆแล้วถ้าเด็กๆเขาจะเคี่ยวเลยมองไม่เห็นเลยแต่นี้เริ่มกัดมาแล้วคุ้นเมือง ต่อไป อันนี้พญาห้องนี่พญาห้องร้อยหู้นี่แหละนี่พญาห้องก็บอนเก้านะจ๊ะนี่ มีซ่องต้นอันนี้มีซ่องต้นเจ็ดสิบบาท อันไหนที่มันมีต้นเดียวก็คือไอ้นี่แหละ เป็นบอนหัวของอ้อยเนี่ยยุบ แล้วถ้าเกิดมันมีซ่องต้นก็คือบอนชินผ้าแหละโดยมากนะแต่อ่าเป็นหัวมีซ่องต้นก็มีเพราะว่าป้าอ้อยฟังไว้ <laughs> ตอนนั้นจะเอากระถางไว้มี อันนี้นางยักษ์วิชุดานี่ยักษ์วิชุดา โผล่ใบไม้มามีหู้เลยนะเจ็ดสิบบาทยักษ์วิชุดา ต่อไป อันนี้ห้องเฮิน ห้องเฮิน โอ้ไม่ใช่นะยดเลือดดีนะมีป้ายยดเลือดนางพิมพ์จ้ะนี่อันนี้อันนี้เป็นชิ้นผ้า ชิ้นผ้าป้าอ้อยเองนี่ยดเลือด อ่าเจ็ดสิบบาท ยดเลือดนางพิมพ์บอนเก้า อันเนี้ยอันนี้ก็เป็นชิ้นผ้านี่แหละอยากอะไรสักอย่าง ป้าอ้อยเออนะยายเขาเขียนแต่วันที่นี่พอนั้นแล้วมันมีหู้ใต้ใบเนี่ย เห็นปะ เนี่ยแล้วก็หู้หมุนๆอย่างเงี้ยไม่รู้อยากอะไรนี่เกิดมาใบน้อยก็ ก็มีอ่ะชื่อไม่มีต้องรอให้กัดซี่เลยจ้ะ เนี่ยใครมันชื่อมันมีชื่ออยู่นะ แต่ยายเขาไม่ได้จดไว้ให้ไงยายปลูกอันนี้นะจ๊ะเจ็ดสิบบาท ยับอ้อยเขียนไว้อยากโบราณนะใครจะเอาต้นเนี่ยเราไปห้าชื่อเอาแต่บอกอ้อยมันมีชื่อแหละ ก็ยายเขาปลูกเขาป้าอ้อยเขาไม่ใส่ชื่อป้าอ้อยก็เลยงง อ้อยเขียนยักษ์โบราณเนาะ เวลาซื้อจะได้ จะได้จำได้ ยักษ์โบราณเจ็ดสิบบาทจ้ะ เจ็ดสิบบาทนี่ มีหู้ใต้ใบจ้ามีหู้ใต้ใบ ส่งก็ส่งยักษ์นี่เนี่ย แล้วยักษ์ของป้าอ้อยมันมีไล่ตนด้วย เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าง ต่อไป อันนี้ อันนี้ศิลาหุ้มทองนี่เจ็ดสิบบาทน้าซ้วยมาเลยนี่น้าแดงน้าทองมาเลยนะจ๊ะอันนี้ชิ้นผ้าป้าอ้อยนี่นะมั้ง น่าจะใช้อยู่นี่ศิลาหุ้มทอง เจ็ดสิบบาท อันนี้นางกิรินีเทวีนี่อันนี้ไม้มีหัวจ้ะพึ่งโพเจ็ดสิบบาทนี่กิรินีเทวีอยู่ตามนางต้องการ บอนพวกเนี้ยเอาไปเลี้ยงเถอะมันสวย อันนี้ อันนี้แส้นคำแมนนี่ผ้าเอง ไม่ได้ผ้ายายผ้าดังไหม ดังทุกใบเจ็ดสิบบาทแส้นคำแมน เจ็ดสิบบาท อันนี้ อันนี้เกษตรศาสตร์มีซ่องต้นนี่ เจ็ดสิบบาทเกษตรศาสตร์ นี่ใครยังไม่มีบอนเก้านะจ๊ะ ไม่ใช่บอนใหม่ อันนี้อันนี้ยุบพึ่งโพ อันนี้ หงโยก เจ็ดสิบบาทเหมือนกันมีซ่องต้นนะนี่ซ่องต้น เจ็ดสิบบาท เลี้ยงเข้าไปแล้วเข้ายุบและเข้าพึ่งโพ อันนี้พระราม พระรามเจ็ดสิบบาทอันนี้ก็ไม้มีหัว ยุบแล้วก็พึ่งโพ ต่อไป อันนี้ขัดสมาธิมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ขัดสมาธิอันนี้อ่าซ่องต้นขัดสมาธิเรื่อยนี้เดี๋ยวก่อน นาลายอะไรวะ ที่มันรูปร่างเหมือนทศกัณฐ์นั่นนะ บอนเก้ามากเลยไม่มีใครค่ายหรอกสร้างขะนาลายเออเนี่ย สร้างขะนาลายมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางเจ็ดสิบบาท จะบอกขัดสมาธิตะคุด อันนี้สร้างขะนาลายเป็นบอนเก้าเลยนะจ๊ะเก้าแบบไม่มีที่ไหนอ่ะ สร้าง ขะ นาลาย อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทมีซ่องต้นจ้ะซ่องต้นในหนึ่งกระถางเนาะ ชิ้นผ้าป้าอ้อยเองนี่สังขะนาลายเจ็ดสิบบาท อันนี้เบญจรงค์น้ำทองนี่ด่างนะจ๊ะนี่ก็ด่างนี่ก็ด่างเนาะนี่มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางวันนี้ก็มีมาซ่องกระถางจ้ะเบญจรงค์น้ำทองเจ็ดสิบบาท อ่าอันนั้นด่างแบบนั้นอันนี้ด่าง ด่างกัดซี่ให้เลือกเอาเอาแบบไหน อันนี้ด่างน้อยแต่กัดซี่มาแล้ว อันนั้นด่างเยอะแต่ไม่กัดซี่เบญจรงค์น้ำทองเหมือนกันเจ็ดสิบบาทนี่ลูกเต็มเลยอันนี้ไม่ได้ผ้านะเป็นหมายแยกนอกเอาแยกมา แยกหน่อเจ็ดสิบบาท อันนี้เทวกรรมลังลักกับชมพูพานไม่ใช่เทวกรรมลังลักกับ นาลีบูรพานี่เจ็ดสิบบาทนี่ มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางก็เท่ากับต้นละสามห้าบาทเองจ้า อันนี้ อันนี้ซี่คุณปื้มซี่คุณปื้ม เจ็ดสิบบาท เดี๋ยวหับปลายก่อนซี่คุณปื้ม ซี่คุณปื้ม เจ็ดสิบบาทซี่คุณปื้มอันนี้ก็บอนเก้านะจ๊ะเราจะช่วยมากจะบอกให้ซี่คุณปื้มเนี่ยมันเป็นบอนด่างนะของป้าอ้อยด่างนะไม่ใช่ไม่ด่าง เจ็ดสิบบาท และกระถางสุดท้าย อันนี้เรียกทรัพย์ นี่มีซ่องต้นในหนึ่งกระทั่งเรียกทรัพย์นี่บอนสวยนะ เป็นยิ่งแก่แล้วใบซี่แดงบานมันจะใบกลมเรียกทรัพย์ชื่อก็ดี เจ็ดสิบบาทเดี๋ยวป้าอ้อยดึงใบเก้าออกก่อนมันจะได้แตกใบใหม่ นี่ ซองต้นเจ็ดสิบบาทเรียกทรัพย์ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านะอาประมาณนี้นะจ๊ะใครที่สั่งรอบนี้ป้าอ้อยจะส่งวันพฤหัสเนาะเออยังไงให้ผ่านไว้เจ้าไปก่อนนะจ๊ะใครคนไหนสนใจก็แล้วก็เห็นไหมปุ้ยมากของป้าอ้อยที่มากไว้ใบก้ามปูยังไม่ทันสิ้นเดือนเลยมันก็เริ่ม เริ่มดำเริ่มอะไรแล้วความแตกต่างเขาก็มีให้ป้าจ๋าไอ้ที่แบบมากก็ไม่มากเพราะฉะนั้นถ้าใครมีใบไม้อะไรก็ต้องมากก้อนเนาะเพราะว่ามันเวลาเรามากแล้วอะอย่างน้อยให้ได้สักเดือนนึงก็ยังดีเออต้นไม้เราก็จะได้โตแข็งแรงนะด้วยแล้วป้าอ้อยก็สังเกตเนี่ยเอามาใส่เนี่ยมันโตดีนะที่มาแบ่งปันพี่ป้านาอาเนี่ยใบก้ามปูไหม้ทั้งนั้นเลยจ้ะ เนาะแต่ว่า เอาก้นๆน่ะมันไม่ใช่ไอ้ที่อันนี้นะเนี่ยไอ้ไอ้ที่มากนี้ยังไม่ได้ใช้จ้ะอันนี้มันเลือดจากอันเก้าอันก้อนแต่ไม่ได้มากแต่ก็เอาคิ้วหัวผสมป้าอ้อยว่าซี่เซอร์มันมันชัดมันเจนดีมันสวยดี สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก้าขอบคุณกัลยาณมิตรขอบคุณเพื่อนใหม่และลูกค้าที่น่ารักทุกคนเนาะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า